ข้อมูลทางการจีนแสดงว่าไตรมาสแรกของปีนี้ยอดมูลค่าการนำเข้าส่งออกสินค้าของจีนในสกุลเงินหยวนนั้นเพิ่มสูงขึ้น 1.3% เมื่อเทียบกับระยะเดียวกันของปี 2024 อยู่ที่ 10.3 ล้านล้านหยวน หรือประมาณ 48.41 ล้านล้านบาท สร้างสถิติสูงสุดใหม่
据海关统计，今年一季度，我国货物贸易进出口
นายหวังลิ่งจุนรองผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรจีน
10.3 万亿人民币，
กล่าวว่าข้อมูลศุลกากรแสดงว่าไตรมาสแรกของปีนี้
同比增长了1.3%，
ยอดมูลค่าการนำเข้าส่งออกสินค้าของจีนในสกุลเงินหยวน
其中出口
เพิ่มมากขึ้น 1.3% เมื่อเทียบกับระยะเดียวกันของปี 2024 โดยไตรมาสแรกของปี
6.13万亿元，增长6.9%，进口4.17万亿元，
2025 นี้การค้าต่างประเทศจีนปรากฏสภาพการสำคัญ
下降6%。
4 อย่างคือ
我国进出口规模
1. อัตราขยายตัวของการค้าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
创历史同期新高。
2. วิสาหกิจภาคเอกชนขยายบทบาทสำคัญยิ่งในการค้าต่างประเทศของจีน 3. การค้าระหว่างจีนกับประเทศหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางดีกว่าระดับโดยเฉลี่ยของทั่วโลก และ 4. สินค้าประเภทเครื่องจักรอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นกำลังขับเคลื่อนอันทรงพลังในการเติบโตของการค้าต่างประเทศช่วงไตรมาสแรกปีนี้ของจีน